สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูกฎชกรเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งในหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นระบบสืบพันธุ์ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ ในระบบสืบพันธุ์อ่ะคราวที่แล้วเราอาจจะพูดถึงโครงสร้างแล้วก็หน้าที่และความสำคัญของระบบสืบพันธุ์ใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะมาดูว่าระบบสืบพันธุ์เนี่ยมีความน่าสนใจหรือว่ามีประเด็นอะไรอีกบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูขอถามนักเรียนก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของคนเรานะคะ จากวัยเด็กจนถึงวัยหนุ่มสาวเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันเกิดมาจากอะไรเอ่ย มีการเปลี่ยนแปลงตอนที่เป็นวัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาจากเอ่อเป็นผลมาจากโครงสร้างหรือส่วนใดของร่างกายนะคะ พอจะได้ไหมคะ คำตอบนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเนี่ยมีผลมาจากฮอร์โมนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศนะคะ จะเป็นการส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงจากช่วงวัยเด็กเข้าสู่ช่วงวัยหนุ่มสาวหรือที่เขาเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์นะคะ อ่ะคราวนี้เมื่อกี้เราบอกว่าฮอร์โมนเพศใช่ไหมคะ เป็นตัวที่ส่งผลทำให้ร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงและถามว่าแล้วฮอร์โมนล่ะคืออะไรนะคะ ฮอร์โมน ฮอร์โมนคือส่วนที่เป็นสารเคมีที่ถูกสร้างหรือผลิตมาจากต่อมไร้ท่อนะคะ แล้วก็ส่งไปยังหลอดเลือดต่างๆ ก็คือเป็นการที่หลอดเลือดลำเลียงฮอร์โมนไปยังอวัยวะเป้าหมายหรือไปยังอวัยวะต่างๆนะคะ ที่อยู่ไกลออกไปเนาะ อย่างที่บอกว่านะคะ เขาสร้างมาจากต่อมไร้ท่อ ชื่อของเขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่มีท่อในการส่ง เพราะฉะนั้นฮอร์โมนตัวนี้จะถูกลำเลียงไปกับระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ ลำเลียงไปยังอวัยวะเป้าหมาย แล้วก็มีการตอบสนองกับฮอร์โมนนั้นๆค่ะ คำถามสำคัญสำหรับวันนี้นะคะ ครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะว่า ฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิง ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาวอย่างไรอ่ะเราทราบแล้วว่าฮอร์โมนน่ะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แต่ว่ามันเปลี่ยนยังไงคะ ระหว่างเพศชายกับเพศหญิง มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มค่ะ ออกเป็นกลุ่มละสี่คนนะคะ เป็นการคละความสามารถเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันนะคะ รวมพลังกัน ทำกิจกรรมนะคะ ฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิง แล้วก็มีการอภิปรายก่อนการทำกิจกรรมด้วยนะคะ วิธีการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนมีการแบ่งกลุ่มกันแล้วนะคะ ให้ช่วยกันศึกษาหรือหาข้อมูล หาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมในประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิง มีลักษณะอย่างไร ส่งผลอย่างไรนะคะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร สอง การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาวเป็นอย่างไรนะคะ สาม ประเด็นในเรื่องของการตกไข่ สี่ การมีประจำเดือน ห้า การปฏิสนธิ และหัวข้อสุดท้ายค่ะ การพัฒนาจากตอนที่เป็นไซโกตจนไปถึงคลอดออกมาเป็นทารกนะคะ ในประเด็นที่ครูกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันสืบค้นหาข้อมูลนะคะ แล้วก็เอามาช่วยกันอภิปรายและตอบคำถามค่ะ หลังจากหัวข้อเมื่อกี้ใช่ไหมคะ สืบค้นมาเสร็จแล้วเนี่ย ให้ช่วยกันอภิปรายหาข้อสรุปและนะคะนำมาสรุปโดยบันทึกลงในสมุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอามาแลกเปลี่ยนกัน ได้เอามาอภิปรายกัน นำเสนอกันในหน้าชั้นเรียนค่ะ ก่อนจะไปทำกิจกรรมเหมือนเดิมเลยค่ะ ครูมีคำถามนะคะ คำถามมาถามก่อนที่จะไปทำกิจกรรม คำถามแรก ปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไร ปัญหาก็คือ ฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิง ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาวอย่างไรค่ะ สอง นะคะ นักเรียนคิดว่าฮอร์โมนเพศหญิงทำให้ร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง คิดว่ายังไงเอ่ย ตอนที่เราจากเป็นเด็กเข้าสู่วัยช่วงวัยรุ่น ร่างกายตอนเป็นเด็กกับตอนที่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ การที่มีเสียงแหลมขึ้น เสียงเล็กขึ้นนะคะ สะโพกผายหรือเป็นเอวที่คอดลง หรือมีขนบริเวณตามรักแร้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเพศหญิงนะคะ ของเพศหญิงไปแล้วของเพศชายกันบ้างค่ะ นักเรียนคิดว่าฮอร์โมนเพศชายทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอ่ะมันอาจจะมีความแตกต่างจากเพศหญิงเนาะคิดว่ามันต่างกันยังไงคะ สิ่งที่ต่างกันนะคะคือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยอาจจะทำให้มีการเสียงแตกห้าวอ่ะของเพศหญิงอาจจะมีเสียงแหลม แต่ของผู้ชายจะมีการเสียงแตกใช่ไหมคะ มีลูกกระเดือกแหลมขึ้น หรือมีหนวดขึ้นตามบริเวณหรือร่างกายต่างๆนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่ฮอร์โมนเพศชายส่งผลกระทบต่อการเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ ช่วยกันนะคะ สืบค้นหาข้อมูลตามประเด็นที่ครูกำหนดให้ แล้วอย่าลืมนะคะนำผลที่ได้มาช่วยกันอภิปรายกันอีกรอบนึงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในการที่นักเรียนได้ช่วยกันสืบค้นหาข้อมูลนะคะ แล้วแต่ละกลุ่มมีวิธีการบันทึกผลการทำกิจกรรมยังไงบ้าง ครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยอาจจะได้เหมือนกับครูหรือว่าแตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ ในประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ฮอร์โมนเพศชาย สอง ฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ หรือจะเป็นประเด็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาว แต่ละกลุ่มได้คำตอบยังไงบ้างเอ่ย ประเด็นในเรื่องของการมีประจำเดือนนะคะ เพศหญิงมีลักษณะอย่างไรและการมีประจำเดือนเกิดอะไรขึ้นนะคะ จากกิจกรรมที่แต่ละกลุ่มนะคะ ได้ทำการสืบค้นข้อมูลไปแล้วเนี่ย น่าจะตอบคำถามที่ครูจะถามต่อไปนี้ได้นะคะ คำถามแรกค่ะ ฮอร์โมนเพศชายมีกี่ชนิด และแต่ละชนิดทำหน้าที่อะไรบ้าง ได้ไหมเอ่ย ใบให้เป็นหลักหน่วย กี่ชนิดดี คำตอบนะคะ ก็คือ หนึ่ง ชนิดเท่านั้นค่ะ ซึ่งฮอร์โมนนั้นชื่อว่าเทสโทสเตอโรนนะคะ ฮอร์โมนนี้ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับควบคุมลักษณะที่สองอ่ะ นักเรียนเข้าใจคำนี้ไหมเอ่ย ลักษณะที่สองคืออย่างไรนะคะ ลักษณะแรกก็คือจะเป็นการที่เรามีรูปร่างร่างกายตามเพศสภาพคือเป็นเพศชายใช่ไหมคะ มีอวัยวะอวัยวะเพศอันเนี้ยก็คือลักษณะแรก แต่ลักษณะที่สองจะเป็นลักษณะที่ทำให้มีความเป็นผู้ชายมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เสียงแตกห้าว มีลูกกระเดือกแหลม มีหนวดขึ้นบริเวณริมฝีปาก แล้วก็มีขนนะคะ ตามบริเวณหน้าแข้งหรือขนรักแร้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างลักษณะที่สองที่เกิดขึ้นนะคะ มาฝั่งของฮอร์โมนเพศหญิงกันบ้างค่ะ ฮอร์โมนเพศหญิงมีกี่ชนิด และแต่ละชนิดทำหน้าที่อะไรกันบ้าง ซึ่งนักเรียนคิดว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยสร้างออกมาชนิดเดียวเหมือนกับเพศชายไหมเอ่ย คำตอบก็คือมีกี่ชนิดคะ สองชนิดนั่นเองนะคะ สองชนิดนี้ได้แก่ หนึ่ง เอสโตรเจนนะคะ เอสโตรเจนทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมลักษณะที่สองเหมือนกัน แต่เป็นของเพศหญิง จะทำให้ผู้หญิงนะคะ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น จะมีเสียงเล็กแล้วก็แหลมมากขึ้น สะโพกผายแล้วก็มีขนบริเวณรักแร้ค่ะ ส่วนฮอร์โมนที่สองชื่อว่าโปรเจสเตอโรนนะคะ โปรเจสเตอโรนนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่บริเวณรังไข่และมดลูก เพื่อเตรียมพร้อมจะเข้าสู่การเจริญพันธุ์หรือการมี ตัวอ่อนนะคะ หรือการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ คำถามที่สามนะคะ เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาว ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จากฮอร์โมนที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง การเปลี่ยนแปลงนะคะของการที่เราเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กเข้าสู่วัยหนุ่มสาวนะคะทำให้ร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านของน้ำหนักส่วนสูงมีอัตราเพิ่มสูงสุดนั่นหมายความว่าเมื่อเราเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์หรือวัยรุ่นแล้วนะคะเราจะมีการเจริญเติบโตที่เต็มที่ที่สุดหมายถึงสมมุติว่าเอ่อณขณะนี้เราสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบ อายุหลังจากเนี้ยเราจะไม่สูงเพิ่มขึ้นแล้วนะเพราะว่าเรามีการอัตราการเจริญเนี่ยสูงสุดเท่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อกระดูกแขนขามีอัตราเพิ่มสูงสุดรวมไปถึงการเจริญเติบโตของอวัยวะเพศด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นเพศหญิงจะมีประจำเดือนหน้าอกจะขยายขึ้นสะโพกผายออกเอวจะคอดลงแล้วก็มีเสียงเล็กแหลมอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้นของเพศหญิง ส่วนเพศชายนะคะจะมีหนวดเครามีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นอกผายเสียงแตกห้าวแล้วนอกจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายแล้วเนี่ยวัยรุ่นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจสภาวะทางจิตใจอารมณ์แล้วก็สติปัญญาด้วยนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะจากการสืบค้นข้อมูลเราสามารถสรุปผลจากการทำกิจกรรมนี้ได้ว่ายังไงเอ่ย สรุปนะคะเราสามารถสรุปได้ว่าฮอร์โมนเพศเนี่ยทำหน้าที่ควบคุมการแสดงออกของลักษณะทางเพศที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์หรือวัยหนุ่มสาวแล้วนะคะจะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ก็คืออสุจิและเซลล์ไข่นะคะจะมีการตกไข่การมีประจำเดือนรวมไปถึงถ้าเกิดการปฏิสนธิของเซลล์ไข่และเซลล์อสุจิก็จะส่งผลถึงการตั้งครรภ์เป็นลำดับถัดมาค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะนักเรียนก็จะได้ทราบแล้วเนาะว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมีลักษณะหรือว่าทำหน้าที่ยังไงกันบ้างอ่ะคราวนี้เรามาลงรายละเอียดกันสักนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮอร์โมนเหล่านี้นะคะส่งผลต่อร่างกายยังไงบ้างอันดับแรกนะคะฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนนะคะอีกครั้งนะคะเทสโทสเตอโรนซึ่งฮอร์โมนนี้จะควบคุมลักษณะที่สองของเพศชายนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงแตกมีขนหนวดขึ้นขนตามรักแร้พวกนี้นะคะ ส่วนของเพศหญิงก็จะมีฮอร์โมนสองตัวด้วยกันคือหนึ่งเอสโตรเจน สองโปรเจสเตอโรนค่ะฮอร์โมนแรกนะคะเอสโตรเจนก็จะควบคุมลักษณะที่สองของเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมสะโพกผายนะคะอันที่สองคือโปรเจสเตอโรนโปรเจสเตอโรนจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงรังไข่และมดลูก คราวนี้เราลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ระหว่างฮอร์โมนเพศชายกับฮอร์โมนเพศหญิง ผลที่เกิดจากฮอร์โมนทั้งสองเพศเนี่ยแตกต่างหรือเหมือนกันไหม แตกต่างกันอย่างไรนะคะ จากลักษณะของฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ เราลองมาเปรียบเทียบกันดูค่ะ ว่าฮอร์โมนสองเพศเนี่ยสองอย่างเนี่ยนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเพศหญิงเพศชายต่างกันอย่างไรนะคะ เราเริ่มต้นที่ฮอร์โมนเพศชายก่อน เทสโทสเตอโรนนะคะ ผลของฮอร์โมนนี้ส่งผลอย่างไรบ้าง ถ้าเพศชายนะคะ มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำ จะทำให้มีความต้องการทางเพศลดลงค่ะ มีปริมาณอสุจิที่ผลิตออกมาน้อยนะคะ ภาวะแข็งตัวไม่สมบูรณ์ของอวัยวะเพศชาย อันนี้ก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการที่มีฮอร์โมนเพศชายต่ำลงนะคะ ส่วนฮอร์โมนของเพศหญิงนะคะ ฮอร์โมนเพศหญิงมีสองชนิด เริ่มที่อันแรกค่ะ คือเอสโตรเจน ผลของฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือ เมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน หรือที่เขาเรียกว่า menopause นะคะ จะขาดฮอร์โมนทั้งเอสโตรเจน และก็โปรเจสเตอโรนนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง นักเรียนนึกสภาพตามเนาะ ว่าปกติเนี่ยเรามีฮอร์โมนเหล่านี้มาเป็นช่วงระยะเวลาแบบ สิบยี่สิบ กว่าปี อยู่มาวันหนึ่งฮอร์โมนเหล่านี้มันหายไปใช่ไหมคะทำให้การปรับเปลี่ยนหรือสวิตช์อารมณ์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาวะร่างกาย จิตใจ รวมไปถึงอาจทำให้เกิดอาการแบบร้อนวูบวาบ เขาจะเรียกว่าเป็นช่วงเข้าสู่วัยทองของเพศหญิงนั่นเองค่ะ อาจจะมีผิวหนังแห้งนะคะ เส้นผมหลุดร่วง หรือว่าระบบเผาผลาญเนี่ยทำงานน้อยลง จึงไม่แปลกนะคะที่เพศหญิงเมื่อเข้าสู่อายุมากขึ้น หลังช่วง สี่สิบห้า เป็นต้นไป จะมีร่างกายที่เหมือนแบบเอ่อตัวอวบขึ้นตัวอ้วนขึ้น หรือลดน้ำหนักยังไงก็ลดไม่ลงสักที เนื่องจากระบบเผาผลาญมันประสิทธิภาพในการทำงานลดลงแล้วนั่นเองนะคะ ยังส่งผลถึงการอารมณ์การนอนไม่หลับ อารมณ์แปรปรวนง่าย อันนี้ก็คือเป็นผลจากฮอร์โมนที่มันหายไปนะคะ ส่วนฮอร์โมนตัวที่สองคือโปรเจสเตอโรนนะคะ ถ้าเราขาดโปรเจสเตอโรนตรงนี้ลงไปแล้ว เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้วนะคะ หรือ menopause เนี่ย จะทำให้ผิวหนังแห้ง เส้นผมบางและหลุดร่วง อาการจะคล้ายๆกับเอสโตรเจนเมื่อสักครู่เลยนะคะ ระบบเผาผลาญก็พัง ก็คือทำงานน้อยลง ก็คือมีการเผาผลาญบ้างแต่ลดลงไปอย่างมากนะคะ ส่งผลต่อการนอนไม่หลับแล้วก็อารมณ์แปรปรวนง่ายเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาวแล้วเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างไร อ่ะ หนึ่งนะคะ น้ำหนักส่วนสูงมีอัตราเพิ่มสูงสุดก็คือแบบเจริญเติบโตได้มากที่สุดในช่วงวัยนี้ สอง กล้ามเนื้อและกระดูกแขนขามีอัตราเพิ่มสูงสุดก็คือเราสามารถเหยียดแขนยืดแขนหรือว่าแขนยาวขายาวได้มากที่สุดในช่วงวัยนี้นะคะ และสามค่ะ การเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ การเกิดลักษณะทางเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโต การเจริญเติบโตของอวัยวะเพศ การมีขนรักแร้ประจำเดือน หน้าอกขยายต่างๆนะคะ รวมไปถึงเสียงที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือจะเป็นการเจริญเติบโตในช่วงวัยนี้เช่นเดียวกันค่ะ จากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เราบอกว่าฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายส่งผลทำให้มีหน้าอกมากขึ้นนะคะ สะโพกผายเอวคอดนะคะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนี้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนักเรียนคิดว่ายังมีการเปลี่ยนแปลงด้านไหนได้อีกบ้างนะคะ คิดว่ามีไหมเอ่ย ถ้ามีแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะหรือรูปแบบไหน คำตอบค่ะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายแล้วนะคะ ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ อารมณ์ และรวมไปถึงสติปัญญาด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเพศชาย อารมณ์จะมีการเปลี่ยนแปลงง่าย มีอารมณ์ที่รุนแรงมากขึ้น จะมีการรักอิสระหรือเกิดความดื้อรั้นในช่วงวัยนี้ ส่วนเพศหญิงนะคะ ก็จะมีอารมณ์อ่อนไหว ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ มีความอ่อนโยน ขี้อาย รวมไปถึงเกิดการวิตกกังวลง่ายๆได้ด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากฮอร์โมนนะคะ นอกจากจะเกิดผลกระทบต่อร่างกายการแสดงออกภายนอกนะคะ ยังส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของบริเวณของมดลูกและรังไข่ด้วย คราวนี้เนี่ยมีการเจริญหรือการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอถามก่อนเลยว่านักเรียนทราบหรือไม่คะว่าการตกไข่เนี่ยคืออะไรอ่ะดูจากในรูปนี้นะคะ เป็นลักษณะบริเวณที่เกิดขึ้นตอนเอ่อในรังไข่ เราลองเรียงตามหมายเลขดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วตรงไหนล่ะถึงจะเรียกว่าการตกไข่ คำตอบนะคะ การตกไข่ก็คือการที่เซลล์ไข่มีการเจริญเติบโตเต็มที่ ก็คือเจริญเติบโตเต็มที่สร้างออกมาได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ จะหลุดออกมาจากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่ โดยปกติเพศหญิงจะตกไข่เดือนละหนึ่งเซลล์นะคะ สมมุติว่าเรามีรังไข่สองข้างใช่ไหมคะ มันจะตกไม่พร้อมกันอ่ะอาจจะเป็นสลับแต่ละเดือนสลับข้างไป ซึ่งจะมีการกระตุ้นให้เกิดการตกไข่ สมมุติว่าในเดือนนั้นอาจจะมีการกระตุ้นไข่สักประมาณ เก้า ฟองถึง สิบสี่ ฟอง แต่จะมีไข่ใบเดียวที่ตกแล้วก็สมบูรณ์หลุดออกมาเข้าสู่ท่อนำไข่ค่ะ อ่ะ เราดูแผนภาพนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้จะให้เห็นว่าไข่ของเราที่สร้างขึ้นมาจากรังไข่แล้วเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังไงบ้าง จะเคลื่อนที่ออกจากบริเวณของรังไข่ไปที่ท่อนำไข่นะคะ แล้วจะมีการเข้ามาที่บริเวณมดลูกนะคะ อ่ะ ทันไหมเอ่ย ลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ จะสังเกตว่าไข่เมื่อผลิตออกมาได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ จะเคลื่อนที่ไปตามท่อนำไข่แบบนี้เลย ซึ่งเราสังเกตว่าไข่อะไม่มีหางเนาะ เคลื่อนที่เองไม่ได้ มันจะโดนขนที่อยู่ภายในท่อนำไข่อะค่ะ ค่อยๆพัด ค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้การตกไข่ผ่านมาแล้วนะคะ เราจะมาถามกันต่อว่าทราบหรือไม่ว่าการมีประจำเดือนหรือว่าประจำเดือนเนี่ยคืออะไรที่เราเรียกกันนะคะ หรือบางคนอาจใช้คำว่าการมีเมนใช่ไหมเอเลเมนหรือประจำเดือนเนี่ยคืออะไรนะคะอ่ะคราวนี้ในส่วนของประจำเดือนนะคะ ประจำเดือนจะมีความสัมพันธ์กับการตกไข่ โดยเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมน พออธิบายไปแล้วอาจจะยังงงๆอยู่ถูกไหมว่าประจำเดือนคืออะไรแล้วทำไมมันต้องมีในทุกๆเดือนนะคะ คราวนี้นะคะในส่วนของประจำเดือนเนี่ยมันเกิดจากผนังมดลูกบริเวณชั้นข้างในสุดนะคะ เกิดการสลายหรือการฝ่อไป ในเดือนนั้นที่มีไข่ตกมาแต่ละฟองใช่ไหมคะ ในแต่ละเดือน ถ้าเดือนนั้นไม่ได้รับการปฏิสนธิหรือว่าไม่มีเพศสัมพันธ์กันเกิดขึ้น ผนังมดลูกที่มีการฟอร์มตัวหรือหนาตัวขึ้นเพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อน ก็จะหลุดลอกออกมานะคะ แล้วทำไมเราจึงเห็นเป็นเหมือนแบบเลือดออกมาถูกไหม ซึ่งนักเรียนลองนึกภาพตามว่าโครงสร้างเนื้อเยื่อในอวัยวะของร่างกายของเรามันคือเซลล์ มันก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขของเราใช่ไหมคะ พอมันหลุดลอกออกมา มันก็จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ค่ะ มันก็จะเป็นชิ้นส่วนของเซลล์ ชิ้นส่วนของเลือดที่มันหลุดออกมานั่นเอง ซึ่งเพราะฉะนั้นประจำเดือนก็คือเนื้อเยื่อของผนังมดลูกชั้นในที่มีการหลุดออกมาในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งประจำเดือนของเพศหญิงจะเริ่มต้นเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ การเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ของแต่ละคนก็จะไม่พร้อมกัน จะอยู่ช่วงที่ประมาณ สิบ นะคะ สิบ ต้นๆ ก็คือ สิบ ปีถึง สิบสาม ปีประมาณนี้นะคะ และจะหยุดเมื่อเข้าสู่วัยประมาณ สี่สิบห้า ปีอ่ะเขาจะเรียกว่า เมโนพอส ก็คือเหมือนการกดพอสเอาไว้ก่อน ไม่เกิดการสร้างประจำเดือนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นต้นไปก็จะไม่มีการผลิตประจำเดือนมากออกมานะคะ ถ้าไม่มีการผลิตประจำเดือนออกมา นั่นก็แปลว่าการที่จะมีลูกหรือการมีลูกต่อไปเนี่ยไม่สามารถมีได้แล้วนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงของผนังมดลูกชั้นในมันหลุดออกมาอย่างไร เราจะเห็นว่าผนังค่อยๆหนาตัวขึ้นใช่ไหมคะ แล้วค่อยๆหลุดออกมาตามรูปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะออกมาทางบริเวณช่องคลอดออกมาเป็นประจำเดือนนั่นเองค่ะ หลังจากที่อวัยวะของเพศชายและอวัยวะของเพศหญิงในการสืบพันธุ์นะคะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเซลล์อสุจิหรือว่าเซลล์ไข่นะคะเมื่อแต่ละเพศเนี่ยมีร่างกายที่พร้อมและสมบูรณ์สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้ก็จะเข้าสู่กระบวนการถัดไปเป็นกระบวนการสืบพันธุ์และมีการปฏิสนธินะคะอ่ะการปฏิสนธิคืออะไรนะคะก็คือการที่ไข่กับสเปิร์มของทั้งเพศชายและเพศหญิงเนี่ยมาเจอกันนะคะมาพบรักกันที่บริเวณท่อนำไข่จำได้ไหมเอ่ยนะคะเกิดการรวมตัวกันได้เป็นไซโกตนะคะไซโกตจะมีการพัฒนาแล้วก็แบ่งเซลล์ต่อไปกลายเป็น embryo หรือว่าตัวอ่อน ซึ่งตัวอ่อนก็จะมีการเจริญเติบโตและพัฒนาของอวัยวะต่อไปเรื่อยๆจนพร้อมแล้วก็คลอดออกมาเป็นทารกค่ะ คราวนี้นะคะเราลองดูรูปนะคะระยะเวลาในแต่ละสัปดาห์ว่าตัวอ่อนของเราเนี่ยหลังจากการปฏิสนธิแล้วนะคะเป็นไซโกตเป็น embryo มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกค่ะ embryo จะเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปตามลำดับนะคะก็จะมีพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มมีแขนมีขาจากมีแขนมีขาก็เริ่มมีนิ้วเริ่มมีหูตาจมูกปากส่วนอื่นๆก็คือเริ่มพัฒนาขึ้นนะคะเขาบอกว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ประมาณสองร้อยแปดสิบวันนะคะเริ่มจากการมีประจำเดือนครั้งสุดท้ายจนถึงกำหนดคลอดคือประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะร่างกายของตัวอ่อนหรือว่าทารกเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตเพิ่มความสูงเพิ่มมวลหรือว่าน้ำหนักของร่างกายจนเข้าสู่วัยเจริญตัวเต็มเป็นตัวเต็มวัยต่อไปนะคะ ถ้าสมมติว่าในเดือนนั้นๆไม่มีการปฏิสนธิเพศหญิงสร้างเซลล์ไข่ออกมาแต่ว่าไม่มีสเปิร์มเข้าไปปฏิสนธิเลยจะเกิดอะไรขึ้น เซลล์ไข่ก็จะฝ่อและสลายออกไปไปพร้อมๆกับผนังมดลูกข้างในนั่นก็แปลว่าในสภาวะตอนที่เรามีประจำเดือนเซลล์ไข่ที่เราตกไข่ออกมาสร้างออกมาในแต่ละเดือนก็จะสลายออกไปพร้อมๆกันด้วยนะคะและอย่างที่บอกว่าเพศหญิงจะมีประจำเดือนตั้งแต่อายุประมาณสิบปีไปจนถึงประมาณสี่สิบห้าปีนะคะโดยประมาณเฉลี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะเราไม่สามารถบอกได้แบบตายตัวเนาะ อ่ะคราวนี้ค่ะเราลองมาดูคลิปวิดีโอนะคะในการพัฒนาของตัวอ่อนจากตอนที่เป็น embryo เนี่ยจนพร้อมที่จะเป็นทารกก่อนคลอดนะคะเราจะสังเกตว่าอวัยวะภายในก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแขนขาก็เริ่มมีนิ้วต่างๆมากขึ้นใช่ไหมคะถ้าใครสังเกตในช่วงแรกตัวอ่อนหรือ embryo เนี่ยจะยังมีหางอยู่เนาะแล้วคราวนี้หางของเขาค่อยๆลดรูปหายไปนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจนเข้าสู่เป็นการสร้างอวัยวะครบทั้งหมดสามสิบสองประการนะคะพร้อมที่จะเป็นทารกแล้วก็คลอดออกมาได้นะคะ จากการที่นักเรียนได้ร่วมกันสืบค้นข้อมูลในประเด็นต่างๆนะคะ คราวนี้ค่ะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันวางแผนออกแบบทำแผ่นพับนะคะ เกี่ยวข้องกับวิธีการหรือแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบสืบพันธุ์นะคะ ว่าจะมีการดูแลรักษาอย่างไรทำให้ระบบสืบพันธุ์ของเราเป็นไปอย่างปกตินะคะ อันนี้ให้นักเรียนร่วมกันนะคะ จัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ ซึ่งเกณฑ์ในการประเมินแผ่นพับนะคะ คุณครูก็มีเกณฑ์ให้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนกลุ่มไหนนะคะ สามารถทำแผ่นพับออกมาได้อย่างเป็นระบบ และสามารถนำเสนอได้อย่างชัดเจน ถูกต้อง เนื้อหามีความครอบคลุมนะคะ และสามารถเชื่อมโยงให้เห็นกับเป็นภาพรวมได้ อันนี้ก็รับไปเลยค่ะ สี่ คะแนน แต่ในกลุ่มไหนที่อาจจะมีบางส่วนบางตอนยังติดติดขัดขัดหรือว่ายังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ คะแนนก็จะลดหลั่นตามลงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เริ่มลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากการที่แต่ละกลุ่มได้สืบค้นหาแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในการสืบพันธุ์ มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างอ่ะคราวนี้เราลองมาดูนะคะว่าแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบสืบพันธุ์เนี่ยมีวิธีการหรือว่าแนวทางอย่างไรค่ะ หนึ่งนะคะ อันดับแรกเลยสำคัญมากๆก็คือดูแลรักษาความสะอาดให้เป็นปกตินะคะ โดยวิธีง่ายๆที่เราทำกันอยู่ทุกวัน อาบน้ำทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์แล้วก็เช็ดให้แห้ง เท่านั้นเองค่ะ ง่ายมากๆอันนี้ อันที่สองนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ สามค่ะ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เนื่องจากว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะคะ จะส่งผลต่อการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะคะ แล้วก็สี่ค่ะ รับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ จากการทำกิจกรรมเรามาสรุปความเข้าใจกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าเรามีความคิดความเข้าใจที่ตรงกันไหมนะคะว่าระบบสืบพันธุ์ของเราเนี่ยมีการทำงานยังไงบ้างและสำคัญอย่างไร อันดับแรกนะคะฮอร์โมนทำหน้าที่ควบคุมการแสดงออกของลักษณะทางเพศที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายเนื่องจากว่าเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาวเพศหญิงจะมีการสร้างเซลล์ไข่เพศชายจะสร้างเซลล์อสุจินะคะหรืออาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของการตกไข่การมีประจำเดือนแล้วก็มีการปฏิสนธิของไข่และอสุจิทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้ค่ะ หัวข้อที่สองนะคะการมีประจำเดือนซึ่งการมีประจำเดือนจะสัมพันธ์กับการตกไข่โดยเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนของเพศหญิงค่ะ เมื่อเพศหญิงมีการตกไข่นะคะ ไข่ถ้าเดือนนั้นได้รับการปฏิสนธิกับอสุจิ จะมีการพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปเป็นไซโกต และไซโกตก็จะพัฒนาต่อไปเป็น embryo และฟีตัสนะคะคำว่าฟีตัสคืออะไร ฟีตัสก็คือตอนที่เป็น embryo มีการสร้างอวัยวะต่างๆขึ้นมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ หรืออาจจะบอกได้ว่าครบ สามสิบสอง ประการนะคะ จะอยู่ช่วงในระยะ สาม เดือนนะคะ หลังจากนั้นอวัยวะต่างๆก็จะมีการขยายขนาดขึ้น จนกระทั่งคลอดออกมาเป็นทารก แต่ถ้าเดือนนั้นไม่มีการปฏิสนธิ เซลล์ไข่ของเราจะเกิดการสลายตัวไปพร้อมๆกับผนังด้านในของมดลูก รวมทั้งหลอดเลือดนะคะ ก็จะสลายตัวและหลุดออกมาเป็นประจำเดือนค่ะ การค้นหาข้อมูลทำแผนพับของนักเรียนเป็นยังไงกันบ้าง ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเสนอกันค่ะว่าแผนพับที่แต่ละกลุ่มทำออกมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับแนวทางการดูแลรักษาอวัยวะในการสืบพันธุ์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ให้เอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะนำมาอธิบายหน้าชั้นเรียนนะคะ และเพื่อนๆแต่ละกลุ่มก็ช่วยกันนะคะ ร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องนะคะ และเพื่อเป็นการนำไปปรับปรุงของกลุ่มนั้นๆค่ะ จากการนำเสนอของนักเรียนในแต่ละกลุ่มนะคะ ผลงานก็คือดีทีเดียวเลยนะคะ คราวนี้เราจะไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เราจะนำผลงานที่นักเรียนสร้างขึ้นมาเป็นแผ่นพับเนี่ยนะคะ เอาไปนำเสนอเอาไปแสดงผลงานค่ะ เพื่อให้นักเรียนห้องอื่นๆ ชั้นอื่นๆ หรือคนอื่นๆเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลในส่วนนี้กันด้วย ให้นักเรียนนะคะนำแผ่นพับเนี่ยไปแจกให้คนอื่นในชุมชนหรือว่าให้น้องๆนะคะ เพื่อให้เขาได้รู้จักการดูแลรักษาอวัยวะสืบพันธุ์ให้ทำงานเป็นปกติได้นะคะ จากกิจกรรมที่ทำไปในวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้แนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบสืบพันธุ์กันไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ